มาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลครับ มาพบกันวันนี้พาทุกท่านเข้ามาอยู่ในสวนข้างบ้านครับ นี่ก็คือ วงบ่อที่เราปลูกมะนาวครับ มีอยู่วันหนึ่ง เราได้ตะไคร้มาหนึ่งหัว เราก็เลยมันเหน็บไว้ กลายเป็นว่า โตมากกว่าต้นมะนาวที่เราปลูกอีก ก็แปลกนะครับ บางครั้งสิ่งที่เรา ทำแบบบังเอิญบังเอิญ ได้ผลดีกว่าที่เราตั้งใจทำ ก็จะเป็นเรื่องที่ บังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นบ่อยๆครับ อันไหนที่เราตั้งใจปลูกเขาไม่ค่อยขึ้นหรอกครับ สังเกตดูสิครับ ต้น กะเพราโหระพาอย่างนี้ถ้าเราตั้งใจปลูกไม่ค่อยขึ้นหรอก แต่พอเราทิ้งเมล็ดทิ้งอะไรลงไปตามธรรมชาติเขาจะโตเอง แม้แต่ซอกปูนเขาก็โตขึ้นเองได้แบบง่ายๆ แต่ไอ้ที่เรารดน้ำดูปุ๋ยทุกวันทุกวันกลับไม่เติบโตแถม ตายอีกต่างหาก นี่ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของธรรมชาติครับ บางครั้ง มันก็มีเรื่องบังเอิญเข้ามาเกี่ยวข้อง ตะไคร้ต้นนี้ครับ เกิดอยู่ข้างๆกับ ต้นของ มะนาว ก็คงจะต้องย้ายครับ เดี๋ยวเรามาย้ายลงกระถางกัน ก่อนอื่นก็จะขอทำสาวก่อนก็โดยการตัดใบเขาออกไปก่อน มีหลายคนบอกนะครับว่าตะไคร้ถ้าเราตัดใบแล้วจะทำให้เขาตาย จริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่น่ามีปัญหาครับ ถ้าเราตัด เป็นการตัดแต่งเขา ให้กอเขาโปร่ง ก็เป็นการทำสาวให้เขาโต ยิ่งแตกกอแตกหน่อออกมาได้อีก ตัดใบ ออกบ่อยๆเขาก็จะงามขึ้นเรื่อยๆนะครับ ภารกิจในการย้ายตะไคร้ลงในกระถางใหม่ เริ่มขึ้นแล้วครับ ก็ต้องล้อมเอา ดินออกมาด้วย ขุดรอบๆก่อน เราก็จะดึงออกมาเลยนะครับ ได้มาหนึ่งกอใหญ่ครับ ก็จะวางลงในกระมังนี่เลย ได้ตะไคร้หนึ่งกอใหญ่ๆ ปลูกในกระถางอย่างนี้ เก็บง่าย สามารถที่จะ เอาไปใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ปลูกตะไคร้ต้องปลูกแบบนี้ครับปลูกในกระถางแบบนี้นะครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ